สวัสดีครับ สวัสดีครับ มารอให้รอหน้าพี่น้อง รอให้รอหน้าครับ งามบ่พี่น้องเขางามบ่เนี่ย เขากำลังงามครับผม ใส่ปุ๋ยแล้วแหละครับ1 เดือนผ่านไปแล้วนะครับผม1 เดือนผ่านไปแล้วนะครับผม1 เดือนผ่านไปแล้วครับ ใส่ปุ๋ยแล้วแหละครับผม กำลังแตกกอพี่น้อง กำลังแตกกอกำลังแตกกอ งามบ่ครับ ชมบรรยากาศสีเขียวคือเก่าแล้วครับผม บรรยากาศสีเขียวคือเก่านะครับผม บรรยากาศสีเขียวครับ ตรงไห่ตรงหน้านะครับผม ที่ได้หายามาฉีดคุ้มเนี่ยครับผมจะฉีดคุ้มหญ้าครับ จ้างโดนมาฉีดคุ้มหญ้า วันนี้มารอเบิ่งก่อนครับผมเพราะว่าเอาหน้าบอกก็ที่ดินก็สิเริ่ม ช่วงเขาใส่ปุ๋ยนี่ก็ เริ่มแตกแหงครับผมเริ่มแตกแหง พอตอนนั้นก็สิเอาน้ำใส่ทีหนึ่งเมื่อวาน ฉีดยาคุ้มหญ้าไว้ครับบ่ให้หญ้าขึ้นนะครับผมงามครับสวยงามมือนี่ สวยงามมากเลยนะครับ ต้นสวยงามมากๆเลยทุ่งนาสีเขียวนะครับผมเอาบรรยากาศเขียวๆมาฝากกับพี่น้องเนาะ อยู่แต่ในโรงงานหลายก็ได้ ก็สั้นหลังแต่อย่างไรคนใจว่าแต่ว่าอย่างไรคนอ้วนเนาะ <laughs> ลินดาว อ่า 几岁几岁？你别三姐几岁？22岁，8岁。เรามีหน้าหลายหน้าเราเบิดเลยนี่
นี่นะครับ
ถามว่าหน้าเราเบิดเลยเหมือนกันนะ โอ้แต่ว่าหน้าหลายแต่ว่าธรรมดาเลย แบตก็สิเบิดเพราะแบตพี่น้องเลย จะได้คลิปอยู่ครับแต่ว่าแบตสิเบิด มันลืมเอาแบตเตอรี่พ่อแบ่งมานำ พยายามจังสี่บ่ว่าแบ่งมา ยามจังสี่บ่พ่อแบ่งมานำ พ่อใหญ่เมื่อวานปุ๋ยครับมื้อนี้ พ่อใหญ่เมื่อวานปุ๋ยพ่อใหญ่ว่าเราโสดเด้อว่า สิสัมภาษณ์เราอยู่ ติดต่อผู้สาวให้เราอยู่พ่อใหญ่ ติดต่อผู้สาวมาให้เราเลยเบิ่งเนาเล่าหน้าหลายเขาเราก็งามเนาะ ที่มีที่ดินเป็นเงินเป็นทองบ่ได้เสมอ ถามไปว่าหันว่าบ่มีลูกมีเมียว่าซั่นว่า เอาเด้อสนใจผู้ใดสนใจครับนี่ผู้ใดสนใจเนี่ย หน้าหลายครับหน้าหลายบ่แม่นว่าเฮ็ดนาเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดนาเด้ หน้าหลายเดี๋ยวอาศัยว่าขาย <laughs> แม่นบ่เตย
<laughs> ขาย
ขนาดเฒ่าแล้วมาเสริมปุ๋ยครับมาโป้นะครับเอาพ่นแล้วแต่ว่ามาโป้วงหม้องใดมันแดงๆ
ยันบ่ถือ
แม่น จ้างเขามาหว่านเทื่อนึงแล้วว่าซั่นว่าอาทิตย์ก่อนจ้างเขามาหว่านแล้วอาทิตย์นี้มาหว่านเองเลยแล้วว่าบ่ถูกใจกูว่าซั่นว่า บ่ถูกใจกูพ่อใหญ่สู้งานขนาดเลยพ่อใหญ่นี่ อยากสัมภาษณ์เลาใกล้ๆอยู่ให้เลากลับมาก่อนนะเราเบิดคู่ก่อน เบิดคู่ก่อนเบิดคู่ก่อนสิสัมภาษณ์เฒ่าแก่หน้าหลายเขางาม เขาใส่จักต้นโตนับเบิ่งจักต้นเนี่ย10กว่านี่ออกฮวงทอกันเบิดเลยเด้
อืม
เดี๋ยวเขาสิพอมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนี่ครับเขางามกำลังแตกกอกำลังงะ อันนี้ก็มีคือกันนะครับหอยเชอรี่ก็มีคือกันกับบ้านเฮานั่นล่ะ แล้วเขาก็ฉีดยาเนาะ ถึกกินยาเนี่ย เป็นกองสิเขาก็แบบว่ามันเจียวรถเจียวง่ายนะเฟี้ยงเขาก็เอาไว้ใส่
อืม
ไปปลูกผักเขาว่ามัดเป็นโคนเป็นโคนไว้
มันคนเลยติครับ
มันเป็นเส้นเด้เฟี้ยงหมู่นี้เป็นเส้นเด้มันปั่นเอาแตะห่วงเนาะ
อืม
รถปั่นเอาแตะห่วงนะ
เส้นไปเส้นมันคือเก่าติครับ
แม่นเฟี้ยงก็เป็นสายเป็นไฟมันคือเขาเป็นแถวเป็นศาสตร์ไว้เขาก็มาเอารถมากู้มัด หมุนจิลุยจิลุยมัดเพื่อนนะ
เฮ็ดนาอย่างเดียวบ่เนี่ยครับ
หม่องนี้เฮ็ดนาต้นออกมีคนนี่ดอกเขาเฮ็ดนานี่แล้วเขาเฮ็ดสองเทื่อเด้ก่อนสิฮอดหน้าหนาวนี่เฮ็ด
อืมที่ขอสองเที่ยวนะครับ
แม่น จักร้อยก็ออกห่วงเลยนี่
อืม
เนี่ยประมาณสิ้นเดือนหน้า สิ้นเดือนหน้าก็เกี่ยวแล้วนี่
ไว้ตัวนี้
อีหลีเขาว่าอยากเอาไปเฮ็ดพันธุ์อยู่
ก็ดีเด้
เอาไปไว้กินเฮานะเฮ็ดกินนะ
แม่นบ่
มันยังว่าเอาอยากไปเฮ็ดพันธุ์อยู่เดียว เอาไปใส่ไว้แบบยามแล้งยามหยังเฮา
อืม
ไว้ก็เข้าบ้านเฮาอีก
ไม่ดอกครับมันสิ้นเดือนหน้านี่ต้นมันอยู่เว้ย
สิ้นเดือนหน้า ประมาณวันที่30เป็นบุญบาจางเขาอะ
อื
บุญบาจางเขาสิเป็นว่ากินข้าวไหม้นะบอกยังไง
ม ทำไม
บุญแข่งเรือเขาน่ะกินข้าวไหม้ ประมาณวันที่
ต้นบ่สูงต้นครับ
บ่อยนี่ซ้ำนี่ก็ออกห่วงแล้วนี่ ดีได้บ่สูงมาลมมาบ้านเฮาเขามาลีนี่ลมโอ้ย อันนี้ต้นบ่สูงเลยครับนี่ต้นบ่สูง ต้นเตี้ยๆต่ำๆครับ เจียวง่ายบ่มีลม หมองมันงามอีหลีมันก็ลมอยู่ สูงมาแน่มันก็ลมมันธรรมดามันหนักห่วงเนาะ
ธรรมดาเด้อ
แต่ว่าตัวเฉลี่ยแล้วคือมันเตี้ยนะครับเขาแบบ เขาปรับปรุงพันธุ์ได้นะเขาปรับปรุงพันธุ์ได้อีหลียอมรับว่าไต้หวันนี่เขาปรับปรุงพันธุ์ได้อีหลี เขาก็ปรับปรุงพันธุ์บ่ให้มันสูงนะครับบ่ให้มันสูงบ่ให้มันล้มยามเกี่ยวมันสิบ่เสียหายเนาะ จังบักนัดสับปะรดที่กัน กินได้ฮอดแกน
เดี๋ยวเก่ง
ตาก็ตื้น
<laughs> เขาก็เก่งเนาะป่ะ
เอาอีหลีเขาปรุงพันธุ์เด้
มันประเทศไทยเฮาคือมัน
หมอบางทีเฮาก็มีงบปรับปรุงพันธุ์กันแต่ว่าบ่เฮ็ดพากันกินเบิด
ตาม เออกินหก
ประเทศไทยเขาก็มีงบปรับปรุงพันธุ์ด้วยกันแต่ว่าบ่เฮ็ดบ่ทดลอง
บ่เจ็ด อืม
บ่ขยายพันธุ์
อืม
เห็นว่าเขาทวงว่าเขาเวียดนามถือก้อยเนี่ยเขาไปซื้อเขาเวียดนามเบิดเขาบ่ซื้อเขาไทยบ้านเขาบ่ปลูกพันธุ์เนาะผลผลิตได้น้อย
อืม
ต่อไร่ได้น้อย
อืม
เป็นหยังก็ต่อไร่ได้น้อยเพราะว่ามันสูงมันล่มแม่นบ่มันก็ยำแน่เกี่ยวแน่ไปแม่นบ่ล่ะอันนี้มันเตี้ยๆนะครับยามมันถอกแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งได้พี่น้องนี่มันอัปเดตให้เบิ่งยามมันถอกนี่มาเกี่ยวนี่มาเคลียร์หาแถวบ่พอเม็ดเขาเลย
อืม
เขาเคยมาเคลียร์แล้ว เขามาเคลียร์หาน้ำพื้นนี่บ่ พอเม็ดเขาเลย
บ่หล่นเนาะครับ
เขาตัดนี่ตัดต่ำๆเลยครับรถนี่กัดนี่เลย
อืม
ต่ำเดี๋ยวต่ออยู่ตอนนี้ผู้ใดเขาบ่ไถไม้วานไม้เขาก็เอาน้ำเขา
ตำติ
เอาตอมันอีก
ก็ตอนอีก
แมนเขาก็ได้เกี่ยวอีก
เอาเข้าต่อสองอยู่ติครับ
แมนเขาต่อสองเขาตัวเขาเจียปุ๋ยบ้านเขาถือไปเนาะนี่เขาบ่ถือเพราะว่าเขาเมื่อใดเขาสังเกตเบิ่งเขาเมื่อใดงามๆมันบ่ตายนั่นบ่ล่ะพอตายปุ๊บมันป่งปุ๊บเขาก็ปุ๋ยมันนำเอาน้ำเขา ปุ๋ยทื่นลงเอาน้ำเขานะครับผม สุดยอดอีหลีเขาเฮ็ดหน้าเขาเฮ็ดแบบอย่างนิดๆหน่อยๆ คือเขาเฮ็ดให้มันได้มูลค่าเลย
อืม
พื้นที่น้อยแต่ว่าให้มูลค่าดีนะ
เก่งครับคนนี้
แล้วลกหญ้าจะงอกงอยโว้ยมาบ่มาง่ายเลยพ่อใหญ่เอ้ยนี่บ่ง่ายข่อยไปบ้านจุงนี้จากเลยพ่อใหญ่นี่เจ้าบ่ได้ได้ผู้สาวไทยนี่ ข่อยติดต่อผู้สาวไทยให้เจ้านี่เจ้า
มันก็สิย่างมาฟ้องอยู่ว่า
เราสิย่างมานำกันแทบนะถาเราก่อนเด็กน้อยกันสัมผัสกันโอ้ดิเราบอกว่าโอ้ย ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ผมมีเมียว่าซั่นว่า <laughs> หน้าหลายวันนี้ผมมีเมียดูโอ้ยเขาก็มาเอาไปขาย เขาก็มาเอาผู้บ่าวไปขายนั่น ไปใกล้เสี่ยวหอดีที่เบ้บ่ อาเป้ ไปใกล้เสี่ยวถามเจหอดีที่เบ้บ่ นี่เบ้กุยเฮ เบ้กุยเฮกุยเฮ我ใกล้เสี่ยวหอดีไทยก่อหลัง อ่า มาแล้วพี่น้องกำลังมา ขยันในขนาดเลย ผู้เฒ่ารุ่นนี้ขยันเลยครับ เฒ่ารุ่นนี้ขยัน โก้ปุ๋ย <coughs> พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่แล้วพ่อใหญ่ ตาเกิดกุยเฮแล้ว เก้าชิดจับเว้ย นี่บ่เชงเออ๋อ เอบ่เชงเอไอ้จุ้ยอ๋อ เสริมปุ๋ยครับเสริมปุ๋ย อูซิมิจอยโบฮาว มาอูฮาวด่า อูฉันทางเก่งแต่โอเคอ่ะ เขาบอกว่ามีเยอะก็ไม่ดี ไม่มีแรงทำ <laughs> คือสรุปแล้วคือบ่มีแห้งเห็ดอะพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่ดีคือบ่มีแห้งเห็ดครับผม ไม่มีแรงทำนาเนาะ บ่มีแห้งเห็ดหน้าพี่น้อง ซุยเราซุยเราเม้นยาเราล่ะเม้นโป้เราล่ะ ก็อูเช่าอ่ะ เห็นแต่อีแม่อยู่บ้านแล้ว เขาป้าเขาเนี่ยมันได้บ่ได้นุกนี้หรอก งอมงอมงอแต่ตีหญ้าใส่สี ใส่ปุ๋ยคือกันนี่แหละ คิดถึงผู้เฒ่าอยู่บ้านเลยครับเห็นผู้เฒ่าอยู่นี่เฮ็ดหน้าก็ได้ ลกหญ้าลกยูเฮือนน่ะ กองไต
你讲台语会晓听的吼，
โอ้โอ้ โอ้กองไต
彼皮仔啦，
ผวยอ่ะ
皮仔，
อ๋อก็แกบอกว่าหญ้า
皮仔结籽啊，结籽会拖过条啊，
อืม
你听无？
เที่ยวอูเที่ยวอูหญ้าใบเขาหญ้าใบบ้านข่อยเอิ้นหญ้าใบเขาเด้อพ่อใหญ่
彼诚济哦，彼诚济哦，
เจียจ้อยอ่ะ
耶，
ไอ้นี่บ่พุ่นอยู่มาบ่ฉีดยาติ
若无喷药啊，会哭死。
อ๋อ
哇，彼皮仔皮仔，
อาเป้อาเป้กุยเฮเหรอ
啊
นี่กุยเฮเหรอ
82啊，
82
对。
โอ้退休了เลย82เลย
你
84 ปีแล้วนะครับผมยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ82เลย โอ้เจียย่งเลยอาเป้อะ
哪里？
เจียย่งอาลิโบลิโบบ่来吗
没有，无啦，阮某袂做工课咯，
บ่做工课了อ๋ออ๋อ
袂啦，休困，
ใส่บอกว่าเป็นหนุ่มโอ้ยมีเมีย
休困咯，休困咯。
เยาคุณเนาะ อาจิมาลิโบเลยดินเตาอ่ะเดียว จิมาปุ๋ยให้ทำมียูเรียเดียวอ่ะ เปชิก เปชิกกิบ
这个是您什么？硫胺呢？
อ๋อถือ
硫胺呢？
我ใจ我ใจเอ๊ะ 一包เท่าไหร่ใจ
硫胺呢？一包270，
นึก
270。
อ๋อมันก็ถือก็บ้านเท่าไหร่แต่
这个比较便宜啦。
187อ่ะ
对，200。
270 บาทถุงหนึ่ง
我去做了。
วิคีกุยกิโล
没有钱了。
อ๋อ200
เต็มถุงเลยครับ
แม่น เบิ่งห้อยเขาหยิบหูจักก็ ปฏิมาณเครื่องหนึงนี่ละยังตันแล้ว มาใส่ปุ๋ยไว้ใส่ปุ๋ย82 ปียังแข็งแรงเลยครับผม คือเอาไปหน่อยแต่ว่าคนแข็งแรง โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้จบไปแค่นี้ครับผมผู้เฒ่าครับ82 ปีแข็งแรงขนาดครับสวัสดีครับผม